สวัสดีค่ะ ท่านข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News และดิฉันออนปริยางามสง่าค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ให้ความสำคัญกับเรื่องของการอนุรักษ์พลังงานและประหยัดพลังงานอย่างต่อเนื่อง ทำให้ล่าสุดค่ะ ได้รับมอบฉลากแบบอาคารอนุรักษ์พลังงาน และโล่ประกาศกิตติคุณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานค่ะ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต สาม ภาคเหนือจังหวัดลพบุรี และการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต สอง ภาคใต้จังหวัดนครศรีธรรมราช รับมอบฉลากแบบอาคารเพื่อการอนุรักษ์พลังงาน และโล่ประกาศเกียรติคุณสำหรับอาคารที่มีการออกแบบเป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐาน อาคารอนุรักษ์พลังงาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากนายประเสริฐ สินสุขประเสริฐ อธิบดีกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน กระทรวงพลังงาน โดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต สาม ภาคเหนือจังหวัดลพบุรี และการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต สอง ภาคใต้จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ และฉลากแบบอาคารอนุรักษ์พลังงานระดับดี โดยสามารถประหยัดพลังงานได้ถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ เนื่องจากมีการออกแบบก่อสร้างผ่านเกณฑ์มาตรฐานอาคารอนุรักษ์พลังงาน การมอบฉลากแบบอาคารและโล่เกียรติคุณดังกล่าว เพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานในภาคอาคาร และเพิ่มประสิทธิภาพด้านการบริหารจัดการพลังงานภายในอาคาร ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของ PEA โดยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปัจจุบัน กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน มีการมอบฉลากแบบอาคารอนุรักษ์พลังงานไปแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ อาคาร และโล่ประกาศเกียรติคุณกว่า แปดร้อยสามสิบ อาคาร ก่อให้เกิดผลประหยัดโดยรวม หกร้อยหกสิบเจ็ด ล้านกิโลวัตต์ชั่วโมงต่อปี หรือประหยัดเงินได้กว่า สองพันสามร้อยสามสิบหก ล้านบาทต่อปี
ขอแสดงความยินดีกับหน่วยงานของ PEA ที่ได้รับมอบฉลากแบบอาคารอนุรักษ์พลังงาน และโล่ประกาศเกียรติคุณในครั้งนี้ ซึ่งนับว่าเป็นตัวอย่างที่ดีและเป็นต้นแบบในการอนุรักษ์พลังงานให้แก่องค์กรอื่นๆ โดย PEA ยังคงมุ่งมั่นเดินหน้าผลักดันและยกระดับอาคารของ PEA ทั่วประเทศให้เป็นอาคารประหยัดพลังงานต่อไปค่ะ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ทาง PEA News สำหรับวันนี้ดิฉันออนปริยางามสง่าขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ